สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความจาก Alex Mather นะฮะ ที่อยู่ใน Mind Cafe ชื่อว่า 11 ways to improve your life that are counterintuitive to most people แปลว่าวิธีการทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นที่มันอาจจะขัดกับความรู้สึกของคุณและคนส่วนใหญ่นะฮะอันแรกก็คือบอกว่ายิ่งคุณทำเรื่องที่เสี่ยงน้อยเท่าไหร่เนี่ยนะฮะบางทีชีวิตคุณอันตรายมากขึ้นเท่านั้น ก็ต้องอธิบายกันดีๆก่อนไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเข้าใจผิดกันได้ คือจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยสิ่งที่เราทำที่รู้สึกว่าชีวิตฉันปลอดภัย safe ที่สุดเลยเนี่ยนะฮะมันกลายเป็นเส้นทางที่อันตราย เพราะว่าผมยกตัวอย่างนะฮะ Silicon Valley Bank ทุกท่านทราบใช่ไหม Silicon Valley Bank เนี่ยทำสิ่งที่ไม่เสี่ยงคือเสี่ยงน้อยนะฮะก็คือการซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะยาวในช่วงเวลาที่ดอกเบี้ยต่ำมากๆนะครับซึ่งผลตอบแทนมันก็จะต่ำถูกไหมแต่อยู่ดีๆ ธนาคารกลางสหรัฐก็ขึ้นดอกเบี้ยแบบเร็วมากนะฮะในปีเดียวเนี่ยขึ้นมานั่งเกือบ 5%นะไอ้บอลที่ถืออยู่เนี่ยก็เลยมูลค่าลดลงแล้วมันเป็นต้นเหตุนะคือมันมีสาเหตุอื่นอีก แต่มันเป็นต้นเหตุของความบรรลัยทั้งหมดของ Silicon Valley Bank เลยก็ว่าได้ ในช่วงนั้นสิ่งที่เขาไม่มีเนี่ยนะครับก็คือ Head of Risk Management Chief Risk Officer เออใช่เขาใช้ชื่อนี้ ไม่มีคือตำแหน่งนี้มันว่างอยู่นะครับแปลว่าไม่มีคนดูเรื่องความเสี่ยง ก็นี่แหละก็เป็นต้นเหตุของการล่มสลายเลยก็ได้ ข้อที่2ฮะยิ่งคุณพยายามที่จะไม่พยายามมั่นใจเท่าไหร่ คุณยิ่งมั่นใจมากขึ้นเท่านั้น ความหมายก็คืออย่างนี้ฮะความมั่นใจเนี่ยมันเป็น act of letting go letting go ของตัวตนของคุณนะยิ่งคุณไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะต้องเก่งฉันต้องนู่นนี่ต่างๆนานาเนี่ยความมั่นใจมันจะมาเองนะครับข้อที่3ฮะหลายครั้งในชีวิตเนี่ยคุณจะเดินหน้าได้เร็วเนี่ยคุณต้องเดินให้ช้าๆเพราะคุณจะเห็นทางที่ชัดกว่า นั่นหมายความว่าถ้าแปลความหมายนะคือบางคนเนี่ยชีวิตวุ่นวายมากเลยโอ้ยแบบมีแต่เรื่องยุ่งๆเต็มหมดเลยเนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่จะลดความเร็วของชีวิตแล้วก็พิจารณาจริง ๆ ว่าของที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันถูกทางเปล่าหรือว่ามันสำคัญพอเปล่าเนี่ยเพราะฉะนั้นบางทีเราต้อง slow down ก่อนถึงจะ go faster ได้นะครับข้อที่4ฮะยิ่งคุณพยายามที่จะจัดการซ่อมตัวเองน้อยเท่าไหร่เนี่ยคุณจะรักษาบาดแผลเรื่องนั้นได้เร็วขึ้น หลายคนไปโฟกัสที่การซ่อมแซมตัวเองเยอะมาก แล้วก็แบบวนอยู่กับไอ้เรื่องนี้หยุดยุ่งกับมันอะนะแล้วเดี๋ยวมันจะซ่อมตัวเองนะครับการเคารพนับถือหรือว่า respect เนี่ยนะฮะจะมาถึงคนที่ต้องการมันน้อยที่สุดเสมอ คือใครที่ไม่ต้องการไม่เรียกร้องหาแล้วกันนะฮะความเคารพนับถือจากผู้คน คนแบบนี้จะได้ความเคารพเยอะมาก เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะเป็นของที่แบบ sincere genuine นะแบบเป็นของแบบของจริงอ่ะของจริงอ่ะแล้วก็ทำแล้วแบบไม่หวังผลตอบแทนเลยไม่ต้องการให้ใครมาเคารพทำความดีก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมาสนใจ แต่คนแบบนี้แหละที่คนจะเคารพมากที่สุด ข้อที่ 6 ครับ หลายครั้งที่เราฝืนทำอะไรบางอย่างมากๆนะฮะชีวิตมันยิ่งยากนะฮะผมนึกถึง การทดสอบอันหนึ่งของนาวิกโยธินสหรัฐนะฮะคือวิธีการแบบนี้เขาจะมัดมือมัดเท้ามัดไพล่หลังเลยนะแล้วก็เตะคุณลงไปในสระน้ำนึกภาพตามนะมัดมือมัดเท้าเตะคุณลงไปในสระน้ำนะครับแล้วคุณต้องอยู่ให้ได้5นาทีซึ่งถ้าเกิดคุณอยู่ไม่ได้มีสัญญาณแล้วคุณแบบขึ้นมาแล้วก็ดิ้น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 แล้วก็ตะโกนไม่ยอมเขาก็จะลากคุณขึ้นไปนะฮะแต่มันก็มีคนตายนะใน test อันเนี้ยนะครับวิธีเดียวเท่านั้นที่คุณจะรอดได้จากไอการ test อันนี้นะหนึ่งปล่อยให้ตัวเองจมลงไปก่อนร่างกายเราอ่ะพออยู่น้ำอย่างนั้นนะแล้วเราหยุดดิ้นอ่ะมันก็จะจมถูกไหมพอถึงพื้นสระคุณถีบตัวเองขึ้นมาให้พ้นน้ำหายใจทีนึงแล้วปล่อยตัวเองให้จมลงไปใหม่แล้วก็ถีบตัวเองขึ้นมาใหม่ให้พ้นน้ำหายใจแล้วก็ปล่อยตัวเองให้จมลงไปใหม่แบบนี้จนครบ5นาทีคนเนี้ยจะรอดอันนี้เป็นเรื่องจริงนะในหนังสือที่เขาเขียนของนาวิกโยธินนะฮะข้อที่7บางทีเนี่ยถ้าเราปกป้องตัวเองมากเกินไปเราจะมีช่องโหว่บางอันที่เรานึกไม่ถึงและคนจะโจมตีคุณตรงนั้นนะฮะความหมายก็ตรงไปตรงมานั่นแหละบางทีเนี่ยคุณแบบพยายามเหลือเกินนะที่จะแบบว่าโอ้โหรักษาภาพลักษณ์อะไรบางอย่างของเราที่มันเวอร์ไปที่มันไม่ใช่ตัวจริงของเราอะนะฮะในที่สุดมันก็จะถูกโจมตีข้อที่8ฮะยิ่งคุณสร้างอะไรน้อยเท่าไหร่เนี่ยมันจะมีแนวโน้มว่าคุณจะ burnout มากเท่านั้นมันจะมีคนประเภทหนึ่งที่ไม่ยอมสร้างคุณค่าอะไรกับโลกนี้เพราะรู้สึกว่าฉันเหนื่อยฉันไม่ทำอะไรดีกว่าแต่นั่นแหละจะยิ่งทำให้คุณ burnout หนักนะครับข้อต่อไปนะฮะยิ่งคุณไล่ตามอะไรมากเท่าไหร่บางทีคุณจะยิ่งไม่ได้ถ้าเกิดใครเคยจำไอ้กลอนตอนเด็กๆได้บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณใครหรืออะไรบางอย่างเนี่ยลองปล่อยให้เขาเป็นอิสระไปและถ้าเกิดว่าความรักนั้นเป็นของจริงนะมันเหมือนนกอ่ะนกก็จะบินกลับมาหาคุณแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่อ่ะยังไงคุณก็ไม่มีทางรั้งเขาไว้ได้อยู่แล้วนะครับและสุดท้ายครับเป็น basic มากก็คือว่าเอ้ยบางทีเนี่ยความสุขเนี่ยนะมันคือมันมาหาคนที่หยุดค้นหามัน happiness is never conditional แปลว่าอย่างนี้ฮะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณต้องมีเงินสัก100 ล้านคุณมีความสุขแบบนี้เรียกว่า conditional นะครับแต่ว่าความสุขมันไม่เคยเป็นอย่างนั้นนะเรารู้อยู่แล้วว่าความสุขมันไม่เคยเกิดขึ้นจากเพราะว่าฉันได้ของชิ้นนี้ฉันถึงจะมีความสุขความสุขแบบนั้นอยู่แป๊บเดียวความสุขจริงๆคือความสุขที่อยู่เกิดขึ้นณตอนนี้อยู่กับเราเดี๋ยวนี้และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะฮะขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ